สวยมากนึกว่าสาวเกาหลีกุ๊บกิ๊บฉลองวันเกิดวัย สามสิบสี่ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถภรรยาของนักร้องนักแสดงชื่อดังสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ภรรยาของบี้ ธรรมภาคย์โดยล่าสุดเธอนั้นได้จัดงานวันเกิดที่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะสวยวันสวยคืนจนชาวเน็ตเตรียมยื่นรูปให้กับคุณหมอกันเลยทีเดียวสำหรับดาราสาวกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ที่ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่ยังดูสวยผ่องออร่าพุ่งไม่แปลกใจที่สามีสุดเลิฟบี้ ธรรมภาคย์จะทั้งรักทั้งหลงแม้จะอยู่ไกลกันคนละประเทศก็ตามและเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวกุ๊บกิ๊บที่อายุครบ สามสิบสี่ ปีงานนี้ก็มีการเนรมิตจัดปาร์ตี้วันเกิดฉลองกันอย่างอบอุ่นเรียบง่ายทั้งนี้สาวกุ๊บกิ๊บยังได้เผยภาพสวยๆพร้อมข้อความในใจปีที่ สามสิบสี่ ว่า twenty-four birthday to me ปีนี้เป็นวันที่ดีมากจริงๆค่ะเป็นวันเกิดที่อยากใช้ทุกวินาทีที่มีค่ากับคนที่รักและคนสำคัญทุกคนในชีวิตสามีเลยจัดให้ฉลองกันสี่คนพ่อแม่ลูกในทีมให้แม่เป็นเจ้าหญิงของบ้านนี้ปอลอรักตัวเองที่เติบโตและได้เรียนรู้มากขึ้นในทุกๆวันท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันเกิดอย่างมากมาย